เจเจ พีเอื้อ เอื้อ เอื้อ โอ้โหยิงใหญ่เลย ข้าจะ ไปกินเจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ข้าจะกินคอเจ้า เออ เออโอ้โหตายแล้วจะยิงซ้ำทำไม โอ้ยเออ วันนี้พี่เอไม่มาใช่ไหม ทำไม ฮะ ถ้าพี่เอพี่เอไม่มาแล้วใครจะเก็บของให้เจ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 ต้องเก็บเองนะลูก เก็บเองเลย เก็บของใส่ตะกร้าให้ป๊าป๊าก่อนเร็วเก็บของเล่นใส่ตะกร้าให้ให้ป๊าป๊าหน่อย ไหนคนเก่งแล้วเก็บของเล่นใส่ตะกร้าให้ป๊าป๊าหน่อยครับ cj ดูอะไรลูก cj ดูอะไรอยู่ ฮะ ฮะ ดูอะไร ไหนเขากวาดบ้านเห็นไหม cj กวาดบ้านได้ไหมเนี่ยเขากวาดบ้านเนี่ย เห็นไหม มาเร็ว เอากวาดบ้านอะไรใช้ปืนกวาดยังไงอ่ะ โอ้ย โอ้ยผ้าอะไรน่ะ เอาผ้าอะไรไปแอบอีกละ ไปไหนเออเออ โอ้โห โอ้โหยิงซ้ำด้วย
น้ำ
น้ำ อ๋อเขาว่ายน้ำ